เมฆมาอีกแล้วครับตอนนี้งานเล่งงานเล่งเอาละครับเสียงรถขนาดขึ้นหลอดไปเนาะรถใหญ่ฝั่งนูน่นของเราก็ ได้ขึ้นแล้วครับดูครับเมฆมาหนากว่ามาบานเียครับโอ้คากๆเลยเปียกเลยตกทุกวันดูดูด,ดูคนานา้ไอ้ป้าบิงเลยกูมันหกซะน้อนี่ย อยู่ไอ้คนอยู่ในรถอยู่ใส่หมวกกันน็อกบอกอรอดมาใส่หมวกกันน็อกทำงานก่อนช่วงนี้ งานยากหน่อยครับตอนใบไม่ได้นลครับ,บายผลกระตกครับวันนี้ระแชะนะครับ่ิข่าวสวนยากครับดีที่เป็นดินทรายหน่อยดูดูดูไอ้สุแบกคึกจริงจริงนี่อากาศไม่ค่อยรอนครับแดอนอนครับโอ้วิ่งเลยวิ่งเลยจวดจวด ไปยั่ไมไปดูนะครับนี่่ารถจะออกไหวไหมดูนติดแล้วดูนติดแล้วหกล้อครับดูนหกล้อครับดูนแสงถัดกันติดแล้วครับ มันก็ไลยละสาตันกว่าครับเฉลี่ยไม่ถึง4ตันครับดูแล้วแต่มา่านงัดมาเนี่ยพอสองไหหร้มืูอตกมาสรุปหยอดอีกทีครับเดี๋ยว ถอนเซ็ตทั้งหมดจะมารวมรวมให้ดูว่าแปลงนี้ได้เท่าไหร่ไม่แมนเขาจะของนะครับหลับ้างถอนครับรถ่าจะไม่มีโลครับ มดแรงครับไม่ได้ติดครับรถมดแรงเจอดินหนึ่งรลุยต่อครับลุยต่อฝนมันจีตตอนนด้ก็ลุยต่อนะครับจากเมืาบ้านเมืาบ้านได้เที่ยวเดียวครับ่าจะเอาสอง เลยอันที่งัดไใบมาว่านยังเข่าไปเอาไม่ได้เลยครับนี่ครับอยู่ล็อกดีครับล็อกนี้ยังเข่าไปเอาไม่ได้ครับรอ,อเหง่อน,นครับรับวันนีไม่ตกพวกดีก็มีโอกาสเขามาเอาได้ครับแทนไปดูนะครับลากออกหลุดไถใหญ่ลากออกครับหกล้อกัน ของเรานี่ยังไม่รู้เลยนะของเขาหลากออกนะมามู้ทีมงานนี่มันจวดิีๆ น,นี่ไม่ต้องตะเกาครับมือเก็บครับสะอาดแน่นอนโอ้ช่วยกันเก็บใหญ่เลยจะเก็บทักยกมากระกี่คนวอดี8คนครับ รับชมคลิปถ้ายังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับแถวสองครับแถวสองวันนี้แบกนี้ทั้งหมด16ไร่อออารมณ์ดีวะซุ่มแบกเนี่อารมณ์ดีวะดูครับหมวกเมือกไม่ต้องใช้ เดีกฮัลูกครับไปดูแต่ของใน YouTube แล้วครับนี่นครับบิ่งเทเลยครับ6กเบิร์ดกลัวเก็บเลยเบิร์ดวกเบิร์ด เดี๋ยวเราก็จะไปางาต่อครับเอาคลิปมาให้รับชมสักพักเราก็จะไปางาต่อครับเจ้าคางข้างถนนใหญ่ครับข้างถนนบนตกได้รถก็ไปยืนบนถนนครับดินแข็ง เราจะออกได้ไหมมีแช่อยู่ครับตรงนี้ หัวครับมาดูหัวกันหัวก็ประมาณนี้ครับหัวใหญ่หัวน้อยครับผสมกันครับปลูกทีนะครับแถวนี้เขาปลูกทีครับลองก่อประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งเมตรครับลอง มาดูเมฆครับดำมืดเลยครับไม่รู้จะหลอดพ้นไหมนี่ดูครับมืดกว่าปราวาดนี่ครับคักๆเลยเมฆมีแต่ว้รุ่นนะครับเด็กๆใบรุ่นทีมงานนี่นะัยรุนน่ะโอ้อารมณ์ดีอ่ะ เร็วๆเร็วๆโคตรที่มาแล้วจะได้แบกไก่ก็คลิปเนีงก็ขอจบคลิปเพลงเท่านี้กนครับเหมือนเมฆจะมาแล้วเดี๋ยวคอยดู EP ต่อไปครับพาร์ตต่อไปเดี๋ยวลงให้ชมเรืเร่อยๆครับ เดืวไก็อย่าลืมกดติดตามช่องกอบลูษชนาด้วยนะครับาามคอมเมนต์กันได้ครับราคาก็ลานสองบาทยี่ห้ครับนี่น